ว่าวธนูบ่ได้เด้อนี่เห็นบ่นี่ ดีว่าวว่าวว่าว เห็นบ่ว่าวเห็นบ่เออไปแล้วไปแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ว่าวเครื่องบินเห็นบ่ว่าวเครื่องบิน อี พี สอง อี พี สองนี่เป็นร่าง เป็นรูปเป็นร่างแล้ว อี พี สอง ว่าวเครื่องบินโอ้ยเขาก็สิเห็นนี่เด้อโอ้ไปแล้ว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 เอาไปแล้ว เฮิบเฮิบ ไปได้ มันสิบินเลยได้เอาเอ้ย เห็นป่ะไปเอาเลยไปแล้วเนี่ยไปแล้วเนี่ย หวยเร็วๆแล้วมันจะไปบ้านไผ่แล้วเนี่ย โอ้ย บอยมันจะขึ้นแล้วพี่โอ้ตาย เอาดีๆเอาดีๆดีๆ ได้ยังไงแล้ว <laughs> มันจะไปได้ได้ โอ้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 ไปแล้วไปแล้วบินแล้วบินแล้วบินแล้ว ว่าวเครื่องบินว่าวเครื่องบินว่าวเครื่องบิน วับปูวับปูวับปูวับ เอาเอาไปแล้ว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  ได้ไปได้ไป เห็นบ่พี่น้องนี่เห็นบ่นี่ เออบ่ได้บ่ได้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ประคองไปอยู่ โอเคโอเค โอเคไปโอเคไป กูไอ้ จับว่าวไอ้เพิ่น พุ่นเพิ่นนึงไล่เสืออยู่ข้างหลังพุ่น โอเคฮอดสังกะสีแล้ว พอไปพอไป โอ้แดด เนี่ย มันสิบินเลยเนี่ยมันสิบินเลยเนี่ยวีอาวี ดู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  ว่าเครื่องบินว่าเครื่องบิน